ครับวันนี้ก็มาอีกเจ้า ถอนกันไม่ทันกันเลยทีเดียวนะกองกันไปตับหมดแล้ว ผักดีจัด นี่ก็มาหว่านไว้นะครับ ประมาณวันที่20 พฤศจิกายนนะ ผักก็อายุราวๆ47-48 วันนะครับ ถอนไว้ เข่งมี400ลูกนะไม่ทัน นี่กองกันพะเนินทันสะเลย ฝั่งนี้ยังน้อยฝั่งนู้นแม่หมาไม่ทัน โอ้โห เหนื่อยคนถอนเนี่ยครับไม่มีเข่งอ่ะ ต้องมาเก็บอีก นี่ครับขาวแพรบ เข่ง400ลูกก็เอาไม่อยู่ครับ นี่ครับเข่งที หัวดีเข่ง400รถตัก2คันครับเอาไม่ทัน นะครับ ดินดีด้วยครับแปลงนี้ก็เป็นดินดำล้วนทรายนะครับ เป็นดินแถวเขตระบำอำเภอ ลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ทางนี้ก็จะนิยมทำผักกาดหัวไชเท้าช่วงฤดูหนาว สิ้นปีกันนะครับ แบบนี้ต้องมีไรล่ะ6 ตันกว่า เอากันไม่ทันจริงๆครับ เข่งนี้ต้องแย่งกันนะ ค่ารถตักก็ตันละ100นะครับรถพ่วงก็ตันละ550แล้วแต่เขตแล้วแต่พื้นที่นะครับ บางพื้นที่ก็600แล้วก็ อยากได้ผักเยอะก็ต้อง ถอนกองเอานะแบบนี้ก็เห็นใจ คนถอนเหมือนกันนะพูดถึง แต่ก็ต้องสู้กันไปครับ เกษตรกรชาวไร่ชาวสวน โอเคก็ประมาณนี้ครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจมส์อัดสดไว้เช่นเคยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ